การทดสอบแบบปรับแต่งด้วยตนเอง ในหน้าตั้งค่าการทดสอบ คลิก Edit เราสามารถสร้าง Test Profile ใหม่ได้ในหน้านี้ เริ่มที่ด้านบนสุด ผู้ใช้สามารถนำเอา Test Profile ที่มีอยู่แล้วมาปรับแต่งบางส่วน ในกรณีนี้เราจะนำมาตรฐาน AASHTO ที่ สามสองสี่ มาแก้ไขบางส่วน และจะเซฟเป็นโปรไฟล์ใหม่ สามารถเลือกให้เครื่อง Wheel Tracker อ้างอิงอุณหภูมิน้ำในอ่างเพียงอย่างเดียว หรืออ้างอิงอุณหภูมิตัวอย่างด้วย แก้ไขหน่วยวัดจำนวนรอบ แก้ไขทิศทางแสดงผล แอล วี ดี ที แก้ไขการเก็บค่าผลลัพธ์ แก้ไขผลลัพธ์ที่แสดง เลือกตำแหน่งที่ต้องการนำค่ามาคำนวณ ปรับแต่งให้เครื่องเก็บค่าทุกกี่รอบได้ คลิก Save As ตั้งชื่อ Test Profile คลิก Exit คลิก Exit ในหน้าตั้งค่าการทดสอบ เราจะสามารถแก้ไขส่วนที่ไม่สามารถแก้ไขได้ทั้งหมด